ครับเพื่อนๆครับพบกับครอบครัววังคำ family เราอีกวันนี้นะครับ เราเดินทางมาที่มุกดาหารเพื่อมาทำธุระและมาแวะกินเขาครับพี่น้อง
มาแวะ
อยู่ที่แก่งกระเบานะครับอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ตอนนี้สั่งหมูหันมาหนึ่งตัว พร้อมกับโอ้โหต้มปลาน้ำโขงนะครับ สุดยอดเลยนะครับ วันนี้เรามากับนาใกล้ทุ่งทุ่งใกล้เฮือนนะครับ <laughs> อะไรนะ
เอาที่เราไม่
โอ้หนูบ้านทุ่งบ้านติดทุ่งนานะครับผม
นายบ้านทุ่ง
นายบ้านทุ่งบ้านติดทุ่งนานะครับโอ้ยจำฮอตช่องกันบ่ได้มันยาวพวกพี่น้องนี่ไปดูครับหมูหันนะครับนะครับ นี่ครับหมูหันโอ้สุดยอดเลย
ทีละขา
คุณอ้อเป็นไงครับคุณอ้อกินหนังมันขนาดเลยเด็กๆก็ชอบ
กินแต่เห็ดเผาะมากินหมู
มากินบ้างนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศเป็นโปรตีนบ้างครับ หลังจากแต่คาร์โบไฮเดรตจากเห็ดเผาะมาหลายเดือนแล้วครับผมวันนี้เรามากันนายบรรทุงนะครับ โอ้ยผมโชคดีครับ
อร่อย
ผมได้หูมันครับพี่น้องครับขนาดเลยหมูตัวนี้มีสองหูครับ
ตัวใหญ่ตัวเป็นตัวเลย
หมูตัวไหนบ่มีสองหู
หมูมันมีสองหูทุกหู
ไม่อยากไป
มีหูซ้าย
ใส่กระตำมะฮุงครับตำมะฮุง
หูขวาด้วย
ก็แล้วมันผิดแล้วน้องบอกหูขวา
ตาย
น้องแอมกับน้ำพริก
หนูใครวะ
แซ่บเลย
ตัวละปิดก่อน
หมูหันได้จะตัวบอกแค่ตัว
หืม
เดี๋ยวจงมาให้อยู่ขาดไม่หน่อยหนึ่งขา
แล้วขาดแล้วน่ะชนะแล้วน่ะ
อีกจานหนึ่งห่อไง
ตำมะฮุงครับ
ข้าวผัดยังไม่ได้มาน้อยเอ้ยอย่าพักอีกก่อนเด้อจ้า
ผัดห่อมือให้กิ้ว
ต้มยำปลาคังครับผมตำมะฮุงครับ
ส้มต
ครับส้มตำยำหมดแล้วครับผมอุ่นเครื่องขึ้นมาเลยยำแซ่บสุดยอดครับพี่น้อง
กรอบไว้กรอบมันจะเคี้ยวไม่ได้
เลยเอาโหระพามาล้างข้าวสักหน่อยนี่กับตำมะฮุง
ก็ตายแล้วทำไมไม่รู้ค่ะกรอบอร่อย
ขึ้นชื่อเรื่องหมูหันก็ต้องนี่ครับแก่งกระบอกครับผม
อร่อย
โอ้พ่อเอ็มเคี้ยวอันนี้ไป อันนี้พ่อเอ็มเคี้ยวตรงนี้ไปพ่อตรงเนี้ย
ครับครับ
ฟัน
ตะเกียบรอหรือยังเนี่ยหมู
ตังเกือบหักดังแก๊กเลยพ่อ
แอมหยิบไหมหยิบเอง
ยังไม่ลองเลยยังไม่กินสักชิ้นเลย
ชิ้น
โอ้โห
โอ้โหมาแล้วต้องชิ้นใหญ่เลย
กินหมดเอง
ฟังเสียง
แต่ก็ตำมะฮุงพี่น้องเอ้ย
อันนี้กรอบกว่าแข็งด้วย
ตำปูปลาร้าบรรเทาครับ
อืมแข็ง
แต่ก็ย่างหมู
อร่อยเลย
วันนี้ถือว่าเร็วนะครับ มาครั้งก่อนนี่ช้ามาก เพราะว่าคนเยอะ
กินหมดเข้าโรงพยาบาล
เป็นเทศกาล
หมูหัน
รู้แล้วทำไมพวกเราต้องรอนานเขาหั่นเองเพราะว่าตอนพวกเรามา
อ่ะ
เขาเอาขึ้นจากไฟแล้ว
ต้มปลาคังครับ
ไม่ได้แบบเร็ว
ปลาดุกใหญ่อู้อู้
มาเมื่อเรา
ใช่กว่าจะได้กิน
มันเป็นวันหยุดย่างเลยนะ
ใช้คำมาอุ่น กินเข้ามา จากเมื่อหรือว่าดิ้มไอ้เอาออกมาในนี้
พ่ออร่อยมากเลย
พี่แอมไม่เอาจานหนูไปแล้ว
พึกเป็นไงพึกเป็นไงพึก อร่อยเหรอลูก พึกบอกอร่อยมากเลย
มันจะบูดลูกมันจะบูด
ไอแอมกินบักเอง
เติมน้ำเปล่าให้หน่อย
กินก่อนมันจะวิ่งโทรศัพท์
เติมน้ำโค้กให้หน่อย แล้วเติมน้ำให้หน่อย
เพื่อนหมูหันครับ หนังกรอบมาก อยู่สระบุรีกินบ่อยเลย ตัวละ3,000ใหญ่ๆเลย
3,000อันนี้
เอามาแล้วก็มาหันต่อนะ เรา ซื้อมาหัน
แอม หาคู่
เขาจับหัว
อร่อยมากเพื่อน
เอาให้มาสั่ง
หมูหัน นี่เลยหนังกรอบๆ ต้มยำปลาคังครับ
เลี่ยนๆน้ำจิ้มออกเลี่ยน
แป๊บนึง
ตีเป็นหลาย
ปลาคังหรือปลาดุกใหญ่ แซ่บหลายแซ่บแห้ง
เดี๋ยวใส่แมงวันเขาบอกว่า หมูหันน่าอร่อยนะคนร้อน
เราก็เดินสายอยู่แถวนี้เนาะ
ค่อยเอาแล้ว ค่อยเอาอยู่แต่เตางอย จะไปขายให้เดี๋ยวเธอนั้น
มาได้พี่น้องเด้อแก่งกระเบาครับมุกดาหาร หมูหัน เนื้อฉ่ำๆ แซ่บๆมากินกับ wangkham family นะครับครอบครัวเรา วันนี้มาธุระที่มุกดาหารครับ เลยพาพี่น้องมากินหมูหันนะครับตำบักหุ่ง ที่เรา วันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์ของเรา วันหยุดยาวครับพรุ่งนี้ก็หยุดอีกวันหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันหยุดเราจะขึ้นเขา หาเห็ดเพาะภูเขา ไปฝากพี่พังนอก ที่ได้ทีมงานเราสู้จริงๆครับวันนี้ หมู1,500เกือบหมดนะครับเหลืออยู่หนึ่งจาน อาว่าจะทำไงนะ อาว่าจะห่อกลับบ้าน <laughs> ไม่หมดครับ ว่าไงครับ ชายบ้านทุ่งบ้านทุ่งนา
อร่อยมากอร่อยมากเลยครับ
สุดยอดเลยครับ
ยอด
ยังไงก็ฝากติดตาม
ไม่มันแบบนี้อ่ะ
เรียวนะครับ ชายบ้านทุ่งบ้านติดทุ่งนานะครับตอนนี้ก็
สู้
สร้างรายได้ได้แล้วนะครับ1 เหรียญ
ใกล้จะอิ่มก็สู้
สู้ไหม
กินให้หมด
เอาแอมสู้มากเลย
ประหยัด ซื้อมาแล้วต้องกินให้หมด
ใช่เรากินแบบ
แต่คนที่อยากกินไม่กิน
ใช่เราอยู่อย่างพอเพียงเราต้องกินให้หมดเราต้องเห็นคุณค่าของตังค์นะครับ
คนที่อยากกินไม่กินหันไปมองอื่นเลย
โอ้โหอร่อยมากคุณอ้อมเป็นไงครับหลังจากที่เก็บเห็ดเผาะมาหลายวัน วันนี้เปลี่ยนอาหารบ้าง
อร่อยค่ะ
อร่อยเหรอ
อร่อย
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อยที่ไหน
สนใจที่แก่งกระเบามุกดาหาร
อ๋อ
หมูหัน
อำเภอว่าน
ใหญ่
อำเภอว่านใหญ่นะร้านอะไรไม่จำไม่ได้สิริชัยได้เลย
สิริชัยฟาร์มไหม
ถ้าเขาไม่รู้ว่าที่ไหนก็ให้เปิดอันนั้นเอา
สิริชัยฟาร์ม สิริชัยฟาร์มนะครับโฆษณาให้เขาด้วยนะครับค่าโฆษณาของสิริชัยต้องมาแล้วล่ะ
เปิด GPS
นะครับผม
ถ้าไม่รู้ที่ก็เปิด
โอ้โห
GPS
วันนี้อร่อยเต็มคาบเลยพวกเรานะครับผม
ภาษาอังกฤษ
ก็เหลือเราก็จะ
นี่เองเปิดน้ำไปเหรอ
เอากลับไปฝากนะครับไปกินที่บ้านต่อนะครับ ยำก็หมดแล้วนะครับ
แล้ว
เอายำไม่หมดเหรอ โอ้โห
เหลือแต่ยอ
เหลือแต่หมูยอ
ยำยังเหลืออยู่
ยำหมดเหลือแต่ยอ
น้องพริกไปไหนมาลูกโอ้โห
ปลาหมึกก็ยัง
วันนี้ปวดเยี่ยวเลย
เลยปวดฉี่ก็ไปฉี่ดิครับ
แล้ว
น้องแอมยังสู้กับแม่อยู่นะครับตอนนี้ หลังจากที่กินไข่เจียวมาประมาณปีกว่านะครับแอม เปลี่ยนอาหารบ้างว่างั้น
หลังจากได้กินเห็ดเผาะมา2 เดือน
ไม่มีอะไรกิน
ไม่มีอะไรกิน
ไม่กินอาหาร
แม่เอาโทรศัพท์มาเลยจะถ่ายรูปเลย
พึกก็ไปแอบไปกินอยู่ข้างหลังคนเดียวนะพึก ครับถ่ายลงไปบรรยากาศน้ำโขงนะครับ
กินเหลือคือเพื่อนถือว่าเป็นอะไร
ร้านอยู่ติดน้ำโขงเลยนะครับ ก็หลายๆซุ้มคนก็นั่งกันเต็มนะครับ เพิ่งจะลุกก็มี
นู่นน่ะเดินไปแล้ว
หมูก็ต้องกินกับข้าวมันถึงไม่เลี่ยน
เดินไปตรงนี้ห้องน้ำอยู่เดินไปเรื่อยๆ
บรรยากาศ ทานมื้อเที่ยงอร่อยๆนะครับ
ต้นตลาดน้องน้ำน่ะ
คนนั่งตามซุ้มตามซุ้มริมน้ำโขง
โยมเมื่อนะเสือกินอื่นหมดเลย
ก็มีแม่ค้า ขาเล่มา
ไปแอม
เป็นครั้งคราว
ไม่กินเนี่ย
จะไปดูกัน
ตัวเองอิ่มแล้วอ่ะ
น้ำโขงตอนนี้ก็ สูงระดับน้ำสูงหน่อยนะครับเพราะอยู่ในหน้าฝนนะ น้องพริกไปดูน้ำโขงเหรอ พริกเดินไปดูน้ำโขงละ
ได้ผู้สาวเตะอ่ะ
แต่อันนั้น
เตะกับพี่
ครับผมเพื่อนๆครับ
ไปไหล
เป็นยังไงบ้างครับ กินหมูหันกับพวกเราครอบครัว wangkham family วันนี้ โอ้โหอร่อยเต็มคาบเลยครับวันนี้ กับทรงผมใหม่ของเรานะครับ
แอมอย่าบี้ตอนใหม่เด็กไม่รู้ตอนไหนกับตอนนั้น
<laughs> มาตัดผมที่มุกดาหารนะครับจริงๆมาทำธุระนะครับเลยแวะตัดผมเลย
ดีนะ
ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับ
ออกไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ wangkham family ของเราด้วยนะครับ
เก็บไปเลย
เพื่อให้ช่องของเรานั้นอยู่คู่กับพี่น้อง
พอแล้ว จิ้มให้
ชาว YouTube พี่น้องที่ชอบชมชอบดูกิจกรรมต่างๆของครอบครัวเรานะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม
ลงไปนี่มีขึ้นไม่ได้นะกำแพงอยู่นั่นน่ะแม่กำแพงตรงนั้นลงไปมีขึ้นไม่ได้
ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณครับ
อย่าลงไปหินตรงนั้น